สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งบ้านชั้นเดียวในราคา สอง ล้านต้นๆ หากท่านผู้ชมท่านใดบ่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ ฝากติดตามคลิปนี้จนจบคลิปด้วยเด้อจ้า ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นโรงจอดรถสามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน ประตูกับหน้าต่างเลือกใช้กระจกเขียวตัดแสง ซึ่งจะป้องกันรังสี ยู วี ให้ทั้งความเย็น ความสว่างปลอดโปร่งไปพร้อมกัน เข้ามาในตัวบ้านเราก็จะเห็นห้องโถงที่กว้างและก็ระดับฝ้าสูงถึง สาม เมตร ทำให้รู้สึกว่าบ้านน่ะโปร่งและก็บ่รู้สึกอึดอัด ก่อนจะเข้าไปเบิ่งห้องนอน เราเบิ่งห้องน้ำรวมกันก่อนเนาะ ห้องน้ำรวมเราเลือกสุขภัณฑ์ที่มีคุณภาพ อย่างของคอสโต้ แล้วก็มีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เป็นอย่างดี ถัดจากห้องน้ำมาก็จะเจอห้องนอนที่สามนะจ๊ะ ห้องนอนที่สามก็ขนาด สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร ถัดไปห้องนอนที่สองก็จะขนาดเท่ากับห้องนอนที่สามจะ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรคือกัน สามารถวางเตียงนอน สามจุดห้า ฟุตได้ ห้องต่อไปห้องนอนใหญ่หรือห้อง Master Bedroom แอร์ที่เห็นติดอยู่ก็คือแถมให้เลย ห้องนี้จะมีขนาด สี่จุดหกศูนย์ คูณ สามจุดห้า เมตร ความพิเศษของห้องนี้ก็คือมีห้องน้ำในโต สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็เลือกใช้ของคอสโต้เหมือนเดิม แล้วก็มีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้นำ มาเบิ่งห้องครัวห้องใจห้องทำอาหารห้องทำกับข้าวกันดีกว่าจ้า ห้องครัวของเราจะมีขนาด สองจุดห้าศูนย์ คูณ สามจุดสอง เมตร มีหน้าต่างให้เปิดระบายกลิ่นแล้วก็รับลม ย่างออกไปข้างนอกจะมีประตูเปิดไปยังลานซักล้าง ตรงโซนด้านหลังตรงนี้เป็นลานซักล้างสามารถต่อครัวไทยได้ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นด้านข้างของตัวบ้าน บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา ปั๊มน้ำแทงน้ำ หนึ่งพัน แอล อันนี้เราก็แถมคือกันเด้อจ้า มาต่อกันที่โซนด้านหน้าเนาะ โซนด้านหน้าเราจะมีปูหญ้าให้ แล้วก็ปลูกต้นไม้เพื่อให้ความร่มรื่นกับบ้าน เป็นจั่งใดบ้างคะท่านผู้ชม บ้านชั้นเดียวในโครงการสกลปาร์ควิลล์ หากถูกใจจั่งใดฝากกดไลค์ให้กับทางเพจแหน่เด้อจ้า สำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ กะตอนนี้ฟรีจอง ฟรีดาวน์ พร้อมของแถมจุกๆเลยถึง สิบสี่ รายการ กะท่านใดที่อยากจะมาชมโครงการเรากะเชิญได้เด้อจ้า โครงการเราเปิดทำการทุกวัน แปดโมงถึง สิบแปดนาฬิกา หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกสี่ สี่หกห้า หนึ่งห้าสี่หก เอาไว้มาพ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย